มีคนถามคุณแม่ว่าถ้าคุณแม่ตายไป สิ่งที่คุณแม่สร้างมันจะอยู่อย่างไร ลูกศิษย์ตอบคุณแม่ว่า คุณธรรมของคุณแม่จะยังอยู่ในใจของเขา และถ้าเผื่อคุณธรรมของคุณแม่ยังอยู่ สิ่งตรงนี้ที่คุณแม่ทำก็ยังอยู่ต่อไปและให้อย่างไม่มีที่สุดไม่มีประมาณเหมือนกัน
แม้ในวันที่ไม่มีแม่ชีศันสนีย์แล้ว แต่เรายังสานต่อคุณธรรมของท่านในหัวใจของเราทุกคนได้ ด้วยการร่วมสร้างพระอริยตารามหาโพธิสัตว์ นับตั้งแต่ปี 2562 ท่านแม่ชีศันสนีย์ได้เริ่มสร้างพระอริยตารามหาโพธิสัตว์ที่งดงาม ขนาดหน้าตักกว้าง 12 เมตร สูง 21 เมตร เพื่อยกย่องหัวใจผู้หญิง หัวใจแม่ หัวใจโพธิสัตว์ ปลุกเร้าผู้คนให้ได้นำคุณธรรม 8 ประการของพระองค์มาใช้ในการทำงานฉุดช่วยผู้คน และให้ให้ได้มากกว่าที่เคยให้ นับเป็นหนึ่งในปณิธานการทำงานในช่วงท้ายแห่งชีวิตของท่าน ณ เสถียรธรรมสถาน หุบเขาโพธิสัตว์ อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี 31 ตุลาคม 2564 พิธีอัญเชิญพระหัตถ์ข้างขวาเข้าสู่หุบเขาโพธิสัตว์ นับเป็นการทำงานครั้งสุดท้ายของท่านแม่ชีศันสนีย์ เสถียรสุต เพื่อให้หุบเขาโพธิสัตว์เป็นมรดกธรรม มรดกกรรม และมรดกโลกของมวลมนุษยชาติสืบไป เราทุกคนสามารถร่วมสืบสานปณิธานของท่านให้เสร็จสมบูรณ์ได้ด้วยการร่วมสร้างตารามหาสถูป ตารามหาสถูปประกอบไปด้วย องค์พระอริยตารามหาโพธิสัตว์สำริดที่งดงาม พระพุทธเจ้า5พระองค์ประดับในส่วนมงกุฎ และสถาปัตยกรรมที่เป็นฐานรอง ได้รับการออกแบบให้ใช้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ขนาดใหญ่เพียงแห่งเดียวในหุบเขาโพธิสัตว์ที่สามารถกันแดดกันฝน ใช้เป็นที่ประชุม สวดมนต์ และภาวนาของทุกกิจกรรม อานิสงส์ของการสร้างตารามหาสถูปซึ่งเป็นถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนา นับเป็นการสร้างเครื่องมือที่ช่วยดึงจิตของผู้ที่พบเห็นให้สูงขึ้น และยกจิตใจของตนเองด้วย ทั้งยังมีอานิสงส์ให้ผู้นั้นข้ามพ้นจากกิเลสตัณหา และมีวาสนาได้พบเจอพระพุทธศาสนาทุกภพทุกชาติตลอดไป ขอเชิญร่วมทอดผ้าป่ามหากุศล สร้างตารามหาสถูปเพื่อสืบสานปณิธานของท่านแม่ชีศันสนีย์ เสถียรสุตในครั้งแรกคือวันที่ 16 มีนาคม 2565 ณ เสถียรธรรมสถานกรุงเทพ ร่วมบุญผ้าป่ามหากุศลเพียงกองละ 21 บาท รวมกันหลายกองจะเทียบเท่ากับการหล่อพระอริยตารามหาโพธิสัตว์สำริดได้หลายกิโลกรัมพร้อมรับธรรมบรรณาการที่จัดไว้ให้ดังนี้ 50 กอง รับชุดหนังสือ The Book of Truth 100 กอง เท่ากับสำริด 1 กิโลกรัม รับพระอริยตารามหาโพธิสัตว์ขนาดสูง 1 เซนติเมตร 500 กอง เท่ากับสำริด 5 กิโลกรัม รับหนังสือเสถียรธรรมคำฉันทรักษ์ 1,000 กอง เท่ากับสำริด 10 กิโลกรัม รับเหรียญพระอริยตารามหาโพธิสัตว์ ขนาดสูง 4.5 เซนติเมตร เป็นธรรมบรรณาการ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานปณิธานมหากุศลครั้งนี้ได้ที่บัญชีมูลนิธิเสถียรธรรมสถาน ธนาคารกสิกรไทยเลขที่ 796-2-02843-2 หรือติดต่อโดยตรงที่ Line @SDSDNT